สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น มีรายงานว่าศาสตราจารย์พิเศษธานินทร์ กรัยวิเชียร อดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตองคมนตรีในรัชกาลที่ 9 ได้ถึงแก่อสัญกรรม สิริอายุ 97 ปี ครอบครัวจะได้แจ้งกำหนดการพระราชทานเพลิงศพและพิธีทางศาสนาต่อไป ศาสตราจารย์พิเศษธานินทร์ กรัยวิเชียรเกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2470 ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง จากนั้นพ.ศ. 2491 ศึกษาวิชากฎหมายต่อ ณ มหาวิทยาลัยลอนดอนประเทศอังกฤษ พ.ศ. 2496 เนติบัณฑิตอังกฤษจากสำนักอบรมศึกษากฎหมายของเนติบัณฑิตยสภา เป็นนักกฎหมายที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทยตั้งแต่ปี 2519 ศาสตราจารย์พิเศษธานินทร์เข้ามามีบทบาททางการเมืองครั้งแรกในช่วงเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 14 ภายหลังจากคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน ซึ่งการนำของพลเรือเอกสงัดชลออยู่ได้ทำการรัฐประหารรัฐบาลของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช ระหว่างดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน รัฐบาลของนายธานินทร์มีนโยบายโดดเด่นคือการต่อต้านภัยคุกคามของลัทธิคอมมิวนิสต์ที่กำลังมีอิทธิพลอย่างสูงณขณะนั้น นโยบายปราบปรามยาเสพติดจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.อีกทั้งนโยบายด้านการปราบปรามคอร์รัปชันรัฐบาลของนายธานินทร์นับว่าเป็นรัฐบาลเผด็จการพลเรือนที่ใช้อำนาจจัดการประชาชนในข้อหาคอมมิวนิสต์จนมีประชาชนส่วนหนึ่งต้องหนีเข้าป่าไปเป็นจำนวนมากมีการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นควบคุมเสรีภาพสื่อมวลชนสั่งปิดหนังสือพิมพ์ในระยะเวลา1ปีมีคำสั่งปิดหนังสือพิมพ์ 22 ครั้งซึ่งผู้สั่งปิดได้แก่นายสมัครสุนทรเวช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้นได้อาศัยอำนาจคำสั่งปฏิรูปการปกครองแผ่นดินฉบับที่ 42 เข้าสู่ยุคมืดของวงการสื่อสารมวลชนและนักหนังสือพิมพ์ อย่างไรก็ตามเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ซื่อสัตย์สุจริตคนหนึ่งของประเทศไทยจนกระทั่งวันที่ 20 ตุลาคม 2520 คณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินซึ่งนำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่ได้ทำการรัฐประหารอีกครั้งนายธานินทร์จึงพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายธานินทร์ให้ดำรงตำแหน่งองคมนตรีตั้งแต่เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2520 และดำรงตำแหน่งนี้มาเกือบ 40 ปีจนสิ้นรัชกาลที่ 9 โดยก่อนหน้านั้นเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นสภานิติบัญญัติแห่งชาติในพ.ศ. 2516